สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโป้ง Motorbike on Tour แล้วก็คุณครูปุ้มนะครับ อยู่ข้างหลัง วันนี้เราจะไปเที่ยวชัยภูมิกันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็จากวังสะพุงนะครับ เราจะไปชาร์จแบตที่ชุมแพตอนนี้ แบตมี 86 นะครับ ออกจากบ้านมามี 88 นะครับ ระยะทางจากจุดนี้ไปถึงจุดชาร์จแบตจุดแรกนะครับ อยู่ที่ระยะทางจากบ้านไปเนี่ยประมาณ 100 กิโลนะครับ ก็กำลังวิ่งตามถนน วังสะพุงชุมแพนะครับ ผ่านป่านกเขาผ่านภูกระดึงนะครับ
พอถึงชุมแพนะครับเราก็แวะชาร์จรถนะครับ จากนั้นเราก็เดินทางต่อไปที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ ถ้าใครปักหมุดใน GPS นะครับ แนะนำให้ปักไปที่ผาหัวนาคนะครับ เพราะว่าถ้าปักมาภูแลนคานะครับ ก็จะมาที่ส่วนกลางของอุทยานแห่งชาติภูแลนคาเหมือนผมนะครับ ซึ่งจุดนี้ไม่ค่อยมีใครนอนพักข้างบนนะครับ จะมีก็เจ้าหน้าที่นะครับ แต่ด้วยความที่เรามาถึง 6 โมงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติเนี่ยจะปิดประมาณ6 โมง 6 โมงครึ่งนะครับ ก็เลยซื้อตั๋วจากที่นี่ไป แล้วก็ขับรถต่ออีก 1 ชั่วโมง 30 นาทีครับ จากจุดนี้ไปที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคาจุดผาหัวนาคครับ
1 ชั่วโมง 30 นาทีต่อมานะครับ เราก็มาถึงผาหัวนาคนะครับ ซึ่งทางขึ้นมามืดมากนะครับ ไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยนะครับ ถ้าใครขึ้นมาตอนกลางคืนก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ทางค่อนข้างมืดแล้วก็ไม่มีบ้านคนนะครับ ก็พอขึ้นมาถึงก็โชคดีที่เราเตรียมเสบียงมานิดหน่อยนะครับ ก็เป็น KFC นะครับ แล้วก็ขนมแล้วก็น้ำมานะครับ เพราะว่าทีแรกเข้าใจว่าที่ผาหัวนาคนี่จะมีร้านขายอาหารในช่วงเย็นช่วงกลางคืนด้วยนะครับ แต่ปรากฏว่าขึ้นมาเนี่ยมืดสนิทเลยนะครับ ไม่มีร้านค้าเปิดตอนกลางคืนนะครับ ไม่มีแม้กระทั่งถังขยะนะครับ ก็ เป็นอุทยานที่เขา อนุรักษ์เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็คือใครเอา อะไรขึ้นมานะครับ ก็ให้เอาลงไปด้วยนะครับ จากนั้นเราก็นั่ง ดูบรรยากาศนะครับ อากาศเย็นดีมาก แล้วก็มีลมพัดมาเป็นระยะนะครับ นั่งกินขนมกินลูกชิ้น กิน KFC ไปนะครับ จนประมาณสัก 3 ทุ่มกว่านะครับ เราก็เตรียมที่นอนนะครับ คืนนี้เราก็นอนในรถกันนะครับ เดี๋ยวไปดูเช้าวันต่อมานะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง
สวัสดีเช้าวันที่2ของการเดินทางนะครับ ตอนนี้ก็นอนอยู่ในรถนะครับ ไม่ได้เอาเต็นท์มา ถ้ามองไปตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นวิวของ เมืองด้านล่างนะครับ มีคน เดินถ่ายรูปกันแล้วนะครับ ส่วนเราก็ยังไม่ตื่น หมอกฟุ้งเลยนะครับ มองไม่ค่อยเห็นอะไร นี่ก็พับเบาะแล้วก็ปรับ เบาะ ข้างหน้าเอนไปนิดนึงนะครับ ก็นอนได้ แต่ก็ ไม่ได้ถึงกับสบายครับ แต่ก็นอนได้อยู่ เมื่อคืนนะครับ ตอน นอนก็ เอากล่องแคมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมจะมีกระติกอีกใบก็เอาไปเก็บด้านหลังแล้วนะครับ ผมก็จะวาง บริเวณที่วางเท้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา หมอนทับนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพวกหมอนลมก็ได้นะครับ ถ้าอยากประหยัดพื้นที่ แล้วก็ปูที่นอนยาวนะครับ จาก ด้านหลังมาเลย มันก็สามารถนอนได้นะครับสำหรับคนที่สูงไม่เกิน 170 นะครับ ถ้าเกินกว่านี้ก็ลำบาก เปลี่ยนกันไปอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวคุณครูปุ้มก็จะไปอาบน้ำแล้วก็ เดี๋ยวครูปุ้มอาบเสร็จผมก็จะไปอาบครับ วันนี้นะครับเราจะไปที่ ป่าหินงามนะครับ ไปดูดอกกระเจียว ซึ่งจริงๆเนี่ยแผนเราว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่า เราออกจากบ้านช้านะครับ ประมาณบ่ายสองก็ดูเวลาละนะครับ กว่าจะใช้เวลาชาร์จรถอีกนะครับ ก็คาดว่าไม่ทันก็เลยมานอนที่ผาหัวนาคก่อน ซึ่งมาถึงก็มืดแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไร เพราะว่ามองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ก็ จะมีแค่ฟุตเทจตอนที่นั่งกินมื้อเย็นนะครับ ก็เป็น KFC ดีที่ซื้อมา เพราะว่าปกติเนี่ยตามอุทยานจะมีร้านสวัสดิการ แต่ว่าที่นี่ตอนเย็นคือปิดหมดนะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวที่นี่ก็ เตรียมมาด้วยนะครับ ตอนเย็น อาจจะเห็นว่าถือกล้องเอียงหรือเปล่า ผมจะถือให้มันตรงนะครับ อันนี้คือตรงระนาบ เพราะว่าพื้นมันเอียงนะครับ พื้นจอดรถมันเอียง ผมก็เลยพยายามถือให้มันตรง โอเคครับ เดี๋ยวอาบน้ำแล้วเรา ไปกันต่อครับ
มองเบิ่งตะเวนแต่ว่า ไม่มีให้เบิ่งนะครับวันนี้ มัน ฟุ้งขาวไปหมด ทางเทรล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14แล้วก็กลับมาจบ <coughs> ระยะทาง2 กิโล 660 เมตร นี่ชั้นดิน
มี หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชั้น
ผมจอดรถไว้ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ เมื่อคืนก็นอนตรงนี้แหละนะครับ มองไปก็เห็นแสงไฟตอนกลางคืนของ ฝั่งนี้นะครับ เป็นไฟถนนไฟ หมู่บ้าน ทางนี้ แต่ช่วงเช้าตื่นมาประมาณตี 5นี่คือหมอกขาวคลุมหมดเลย ตอนนี้ น่าจะประมาณ8 โมงกว่า ก็มี หมอกเมฆคลุมนะครับ ก็จะเห็นข้างล่างบ้างไม่เห็นบ้างนะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ก็เห็นเหมือนกันนะครับ จะมีอ่างเก็บน้ำ ตอนที่นั่งกินข้าวเมื่อคืนก็จะเห็นฝั่งทางนู้นนะครับ ลานกางเต็นท์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ลงหลังอาคารสีน้ำตาลตรงนี้ไป ก็บรรยากาศดีครับ แต่ว่าหนอนขนๆน่ะจะเยอะหน่อย แต่มันจะมีบางต้นเนี่ยร่วงลงมาอีกแล้ว ขนาด ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ระวังมันร่วงใส่หัว ข้างบนก็มี นี่
จะไปชาร์จรถก่อน
โอเคครับ จากจุดนี้เราก็จะไปชาร์จไฟที่ในเมืองชัยภูมินะครับ แล้วก็ไป ไหน
ดูดอกกระเจียวค่ะ
ที่ป่าหินงามนะครับ ระยะทางก็ประมาณ100 กว่าโลนะครับ ได้ทรงผมใหม่ด้วย โอเค ไปกันครับ
ว้า
หนอนเยอะมากนะครับ ต้องระวังเวลาเปิดรถทิ้งไว้นะครับ อาจจะเข้าไปในรถได้ โอเคครับ ไปกันต่อ ตอนนี้แบตเราเหลือ 26% นะครับ เมื่อคืนก็นอนไปตั้งแต่ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งจนถึง ประมาณ 6 โมง แบตก็ หายไปประมาณ 8% เพราะว่าอากาศเย็นนะครับ มันก็เลยไม่ได้กินไฟเท่าไหร่ แต่ว่าแบตเราขึ้นมาถึงนี่ก็เหลือน้อย เพราะว่าเมื่อวานนะ ผิดแผนไป หลายเรื่องอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ที่มอหินขาวนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับผาหัวนาคนะครับ ถ้าเกิดขึ้นไปผาหัวนาคก็จะผ่านจุดนี้นะครับ แต่ว่า ช่วงกลางคืนเมื่อวานมาคือไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่ามันมืดมากนะครับ ไม่มีไฟ คือแต่ก่อนที่เราเห็นใน เวลาเขาโปรโมทเขาจะติดไฟแล้วก็ส่องขึ้นไปนะครับ สวยมากนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้นะครับที่มาเนี่ยไม่มีครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ
จากผาหัวนาคนะครับมาที่มอหินขาวเราก็ขับรถกลับไปที่ตัวเมืองนะครับเพื่อที่จะไปชาร์จแบตสำหรับตัวเมืองชัยภูมินะครับก็มีที่ชาร์จแบตอยู่หลายจุดนะครับที่ผมเลือกก็จะเป็น EV Station สาขาที่อยู่ใน โรบินสันนะครับเพราะว่าจะได้แวะกินมื้อเที่ยงด้วย
วังสะพุง
ตอนนี้เราก็จะไป กันที่ ป่าหินงามนะครับ ไปดูดอกกระเจียว ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ เราก็แวะชาร์จรถที่โรบินสันแล้วก็กินข้าวมานะครับ เรียบร้อย ก็ได้แบตมาอยู่ 99% สภาพ อากาศอาจจะเจอฝนนะครับครึ้มๆ เมื่อเช้าลงมาจากภูแลนคานะครับ ผาหัวนาคนะครับ ถ้าใครจะไปให้ตั้งแมปไปผาหัวนาคนะครับ ถ้าไปภูแลนคามันจะไปผิดที่มันผม ซึ่งระยะเวลานะครับ มันห่างจาก ผาหัวนาคเนี่ยจาก ส่วนกลางของอุทยานแห่งชาติภูแลนคาเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่ง เมื่อคืนผมก็เลยขึ้นไปถึงประมาณทุ่มครึ่ง จากทีแรกคิดว่าน่าจะถึงประมาณ6 โมงนะครับ แล้วก็ ดูวิวดูบรรยากาศอะไรนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยก็จะเป็นเมฆเป็นหมอก เราก็จะมองไม่ค่อยเห็นข้างล่าง จากตัวเมืองชัยภูมิไปที่ ป่าหินงามก็ประมาณ 95 กิโลนะครับ เวลาวิ่งก็ประมาณ เกือบชั่วโมงครึ่งเหมือนกันนะครับ โอเคครับไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เพราะว่า ไม่ได้มานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ Motorbike on Tour นะครับ ตั้งแต่ขี่ CB 500X นะครับ เมื่อเช้าออกจาก ผาหัวนาคก็ แบตลดเหลือ 26% นะครับ ตอนกลางคืนนะเหลือ 35 ตอนขึ้นไปถึงแล้วเราก็ติดแอร์นอนในรถนะครับ แต่ว่าอากาศค่อนข้างเย็นมันก็เลยกินไฟน้อย ตอนลงมานะครับ ระยะทางจากผาหัวนาคมาถึงในเมืองนะครับ ประมาณ 40 กว่ากิโล หมดแบตไปอยู่ 3% เกือบ 40 กิโลนะครับ เพราะว่ามันลงเขาตลอดนะครับ มีขึ้นนิดหน่อย แต่ว่ามันจะ ส่วนใหญ่จะเป็นทางลงเขานะครับ ก็เลยได้ไฟคืนด้วย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าที่ป่าหินงามนะครับ วันนี้ วันที่ 15 นะครับ เดือน มิถุนา นึกไม่ออก จะเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปดูกันครับ จากนั้นนะครับผมก็เดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ แล้วก็ขึ้นรถที่อุทยานจัดไว้บริการนะครับ ก็จะมีค่ารถ 30 บาท แล้วก็ค่าเข้าอุทยานเหมือนกับอุทยานทั่วๆไปนะครับ จากนั้นนะครับรถก็จะพาเราวิ่งไปตามจุดต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลายจุดนะครับ เป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับ อากาศค่อนข้างร้อน จุดนี้นะครับก็จะมีลานกางเต็นท์ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาดูบรรยากาศของดอกกระเจียวในตอนเช้านะครับ ก็สามารถมากางเต็นท์ตรงนี้ได้ หรือว่าแถวหน้าอุทยานนะครับ ก็จะมีรีสอร์ทนะครับให้บริการอยู่นะครับ ตอนนี้ก็นั่งรถขึ้นมาถึงจุด สูงสุดที่รถจะขึ้นมาส่งแล้วนะครับ แล้วเราก็เดินต่อนะครับ มันก็จะมีผาสุดแผ่นดินนะครับ อยู่ หน้านู้นนะครับ แล้วก็ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปผาสุดแผ่นดินก่อนนะครับ
บรรยากาศที่ทุ่งดอกกระเจียววันนี้เป็นไงบ้างคะ
ร้อน <laughs> ก็
ร้อน เห็นดอกกระเจียวเยอะไหม
ดอกกระเจียวก็เริ่มมีเยอะแล้วนะครับ มันก็จะเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับ ก็ถ้าช่วงไหนที่ ฝนตกเยอะ ดอกมันก็จะอยู่ได้ประมาณ 7 วันถึง 15 วัน แต่ถ้าช่วงไหนที่มันไม่มีฝนก็อาจจะอยู่ได้ถึง 1 เดือน ช่วงนี้ก็ พอมีให้เห็นบ้างนะครับ ก็ไม่น้อยแต่ก็ไม่เยอะ แล้วก็ รุ่นใหม่ก็กำลังขึ้นมาเรื่อยๆครับ ถ้าใครมาช่วงประมาณ ปลายเดือนมิถุนาก็อาจจะเห็นเยอะกว่านี้ครับ ตอนนี้ก็รอขึ้นรถกลับลงไปข้างล่างนะครับ ก็ดู ประมาณนึง เพราะว่าช่วงมาวันนี้นะครับ เป็นช่วงบ่ายแล้วอากาศมันก็ ร้อนสักหน่อย แต่ว่าถ้ามีลมมานะครับ แล้วอยู่ในร่มนี่ก็เย็นอยู่นะครับ ก็สัปดาห์หน้าน่าจะเยอะเลยนะครับ ถ้าใครมาไม่รู้คลิปนี้จะออกตอนไหนครับ ก็จะตัดเสร็จ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันครับ 1 2
ไอศครีมโคนดอกกระเจียวนะคะละ69 บาท
ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ เพิ่งตัดวิดีโอเสร็จเพราะว่างานเยอะมากนะครับสำหรับไอศกรีมดอกกระเจียวนะครับ ใครอยากลองกิน ผมว่ารสชาติมันเหมือนกินดิน
กลิ่นมันเหมือนดินนะครับ ก็ไปลองดูได้นะครับ ถ้าใครผ่านไปแถวนั้นนะครับ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ก็สำหรับเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางผมก็ไม่ได้คิดนะครับว่า ชาร์จไปเท่าไหร่ เพราะลืมนะครับ ก็เฉลี่ยจริงๆมันก็ตกประมาณกิโลละ1บาทนั่นแหละครับ ทั้งไปทั้งกลับก็ประมาณ 300 400 500 หรือเปล่า ประมาณ 500 กิโลนะครับ ก็ตีซะ 500 บาทนะครับสำหรับค่านอนก็ คนละ 30 บาท ค่าเข้าอุทยาน 2 อุทยานก็ 260 บาทครับ ก็หมดไปประมาณ 1,000นะครับสำหรับการไปเที่ยว 500 กว่าโล แล้วก็ รวมค่านอนนะครับ ยังไม่รวมค่ากินอีก ค่ากินประมาณ 200 กว่าบาทครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ